ไข่ทั้งหมดนะฮะ500 กว่าฟองนะครับผมกำลังดึงออกมาจากอ๋อหมดแล้วเหรอ <laughs> ดูเหมือนเยอะ เคเวล99ว่ะ สวัสดีครับวันนี้ผมไอคิ้วหนานะครับ ตัวจริงไม่มีไม้โทนะฮะ ไม่มีไม้โทคือเซิร์ฟทรอนะครับสำหรับโลกิจะเป็นไอคิ้วหนาคนจริงนะฮะ อย่าสับสนสำหรับวันนี้นะฮะ เราไม่ได้มาเล่นๆนะครับผม เรามากับไข่ทั้งหมด 25 ฟองนะครับ อย่าอ่านชื่อกิลเด็ดขาดนะครับผม อันนี้เป็นชื่อกิลที่มีคนชวนมานะผมไม่ได้เป็นคนแต่งตั้งอะไรทั้งนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเปิด ที่เมืองอัลบาต้ากันดีกว่านะครับ ผมจะไม่พูดเยอะแล้ว ผมจะไม่พูดว่าไข่มันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ผมจะเปิดเลยนะ คือแบบเปิดคิดซะว่าคือเอาเงินมาผ่านเล่นนะฮะ พอดีใส่แปลนะใส่แปล สำหรับเดี๋ยวผมขอหาเก้าอี้นั่งก่อน แถวนี้อัลบาต้าถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเก้าอี้นั่งอยู่โอเค นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดู item ดีกว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับไข่ใหม่นะฮะ มันจะมี ของมีเบียร์แล้วก็มีหมวก costume หมวก costume นี่อยากได้มากอะ่ะ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนี่ hood น่ารักที่เป็นประดับด้วยหูแมวแสนซนเอาไว้ชวนให้ผู้ที่สวมใส่รู้สึก อีกอันนึงครับเป็นเบียร์หมวกเบียร์บวก Perfect Dot บวก5แต่ดูแล้วอันนี้ดีกว่านะครับ25 ฟองออกสักไป24เดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมจะมีคำฟงแอบแฝงนะฮะเปิด ผมจะเปิดแบบ ช้างใบทั้งปวงเอาใบบัวมาปิดนะฮะแล้วก็ จะเปิดเสร็จแล้วมันก็จะได้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะฮะ ขอลองแบบเซิร์ฟเอ้ามันไม่มีกดยืนยันเหรอวะ อ๋ออันใหม่นี่หว่านะตอนนี้ไม่ได้เปิดนานนะเดือนหนึ่งลืมครับลืมหนึ่งอันนะฮะได้มาแล้วครับผมลืมผมว่าผมลืมเลยกด drop ก่อนนะครับโอเคกด drop แล้วก็นั่ง กดใบที่1มาแล้วใบที่2 3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ยเงียบว่ะ เงียบแบบนี้ใจคอไม่ค่อยดีนะฮะ อย่าไปคิดอะไรครับ11 12ไม่คิดอะไร13ไม่คิด14ไม่คิด15ไม่คิด16มันจะไม่คิดเลยไม่ได้นะฮะ เพราะว่า มนุษย์เนี่ยคนเราเนี่ยไม่สามารถหลอกตัวเองได้ครับง่าย ตัด ก็อีก1 2 3 4 5 6 7 8 9อีก9ฟองครับผม ผมว่า เราสามารถเล่นของได้ เคยฟังเพลงนี้ไหมฮะ ฝนตกที่หน้าต่าง เดี๋ยวผมร้องให้ฟังผมร้องเพลงนี้ปุ๊บมันจะได้ของดีเพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในตอนเช้า เพียงแค่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาแล้วผมว่ามาชัวร์ พอดีเพลงนี้อาจจะใหม่เกินไป เรากดกันต่ออย่าไปคิดมาก กดไปอีกนิดนึงจะสุดขอบแล้ว อีก3ฟอง เฮียมึงจะไม่ได้เลยว่าดวงมึงเปิดมาตั้งกี่หมื่นกี่ฟองผมว่าปิดคลิปเลยว่าอีก2ฟองเนี่ยไม่ต้องเปิดแล้วผมไม่เปิดแล้ว2ฟองเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อดใจไม่ไหวว่ะ เฮ้ยได้เฉยเลยเฮ้ยเบียร์ครับตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น หมวกอะไรหมวกเบียร์เฮ้ยเบียร์ยังดีเว้ย กดอีกฟองนึงปึ๊บโอ้โหเฮียใจกูหายแวบเลยเมื่อกี้เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยแว่นขยายอยู่ไหนโอ้ได้หมวกได้หมวกได้หมวกเบียร์ได้หมวกเบียร์โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ได้หมวกเบียร์ครั้งแรกโอ้เกือบไปแล้ว ต้องหลอกมันครับมันต้องหลอกมันต้องหลอกมันต้องหลอกว่ากูจะไปแล้วนะโอ้โหสูตรนี้ลุงนี้กูไปตั้งแต่ฟองแรกแล้วแม่เดี๋ยวหาแว่นขยายก่อนอุ้ยตื่นเต้นครับผมดูเนื้อเตือนดิสั่นเลยครับตึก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  เดี๋ยวนะฮะเปิดเอาแว่นขยายก่อนนะครับผมโอ้โหมาค่ะเอาเรื่องนะฮะ ขายครับ เอาตังไปเป สาวสาว ประกาศขายเลยฮะ เอาเรื่องว่ะตอนนี้ผมเปิดประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะใครจะเปิดได้เลย โอ้โหกินเบียร์ไหมฮะกินเบียร์ไหมฮะ รสชาติของเบียร์ที่ได้ดื่มหลังจากอาบน้ำนี่มันสดชื่นแต่ว่าเด็กๆและเยาวชนไม่ควรดื่มนะโอ้โห เดี๋ยวไปเดินก่อนต้องอวดเพื่อนว่ะต้องอวดเพื่อนว่ะต้องอวดสักหน่อยแล้วว่ะเป็นไงเฮ้ยนายกินเบียร์ไหม เฮ้ยโอ้โหนี่ ตามที่ผมคำนวณเป๊ะเลยนะใบที่14ออกเฮ้ย25ฟองออกสักใบ24นี่มันไม่ใช่หมอดูแล้วนะฮะ อันนี้มันหมอเดาแล้วดวงดีจังครับอ๋อไม่เท่าไหร่ครับ แหมพูดเหมือนผมเป็นคนดวงดีที่เปิดทุกคลิปแล้วได้นะฮะนี่เกือบจะ EP ที่341หรือเปล่าแต่จะปิดคลิปแล้วยาวแล้วกูนาย กินเบียร์ไหม กินเบียร์ไหมบนหัวเรา เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะนายหาเพื่อนคุยด้วยเหรอ <laughs> โอ้โหเศร้าว่ะแม่งเซิร์ฟเวอร์ทอนี่คุยกับคนอื่นแล้วเป็นอย่างนี้เหรอเราคุยด้วยได้ <laughs> โอ้ไม่เป็นไรครับ ชิแม่งเศร้าอ่ะเหมือนกูเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ ไม่มีใครอยู่แล้วนี่ นอกินเบียร์ที่ห้องพี่ไหมนอเป็นไง เป็นไง เอาเรื่องว่ะ นาย กินเบียร์ที่ห้องพี่ไหมนะเอาเรื่องว่ะ ผ้าคลุมไม่มาเบียร์อย่างเรารู้สึกชื่นใจครับผมเบียร์ยังมานะฮะแต่ผมว่าเบียร์เนี่ยโอกาสน่าจะได้ง่ายนะเพราะว่าตอนนั้นผมเคยเปิดไข่อยู่ มันจะมีไอ หูที่มันกระดิกได้ครับเป็นโบสีเขียวสีเหลือง ผมก็เปิดได้ง่ายนะแต่ว่ามัน ไม่รู้ดิเพราะว่ามันได้ง่ายถ้าไม่ใช่คอร์สอะ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าโชคดีนะเดี๋ยวผมขอโยนเก็บเข้าคลังก่อนได้ทั้งทีนะครับผมได้หมวกเบียร์ กูจะเรียกว่ามันดีไหมเนี่ยบอก Perfect Dodge 5ก็ไปตีแมลงวันนึกไงวะ เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนที่ไม่ได้ใช้ โอ้โห ไม่ต้องสืบถามนะครับว่า ในคลังผมนี่ยาแอดเท่าไหร่ นะฮะ ยาแอดยาคูณเนี่ย เป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะดูนะ Miracle ผมนี่ Miracle ผมกดไปนี่ผมยังไม่ได้ใช้นะเนี่ย7 5 6 7 8 8 ขวดอะ เมื่อกี้ผมโยนขวดที่9หรือเปล่าหรือว่ามันทับกัน นะฮะโอ้โหเยอะมาก แล้วก็มีอะไรอีกอะ หมดแล้วนะครับประมาณนี้คร่าวๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยดีกว่าโอ้โหได้บวกเบียร์นะเฟี้ยวจริงๆนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอเป็นไข่เดือนหน้านะครับผมเปิดเดือนละชุดนะครับผมนี่ต้นเดือนมาก็จัดเลยครับผมนะแล้วก็ได้ไปแล้วหนำใจให้หวังว่าปีกหรือไม่อะไรของแรจะมาทั้งทีนะครับผมในวันนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เชี่ยมานะหมด